อ้ายเหิน ก่อนหน้านี้ไม่นานนัก มีรางเลวร้ายเกิดขึ้นที่หมู่บ้านของผม เมื่อจู่ๆเกิดมีการตายอย่างเป็นปริศนาขึ้นหลายราย ซ้ำสภาพศพแต่ละคนนั้นก็ยังไม่แตกต่างกันมากนัก เรียกว่าแทบจะเหมือนกันเลยก็ว่าได้ กว่าครึ่งหนึ่งของจำนวนคนตาย ญาติติดใจสงสัย ยื่นเรื่องให้เจ้าหน้าที่ทำการผ่าพิสูจน์เพราะว่าตับไตเครื่องในไส้หมามสูญสลายหายไป กลายเป็นน้ำเลือดน้ำหนองเต็มช่องท้องไปหมด นั่นเองจึงเป็นเหตุให้ทุกคนในหมู่บ้านลงความเห็นกันว่า การเสียชีวิตของหลายๆคนในครั้งนี้เกิดจากฝีมือของปอบ แต่จะเป็นปอบของใครกันล่ะ ในเมื่อคนที่ถูกกล่าวหายัดตำแหน่งผีร้ายนี้ให้ตายไปแล้วด้วยคมกระสุนที่เจาะเข้ากลางอก นอนแด่ดิ้นจมกองเลือดต่อหน้าคนในครอบครัว และผู้ก่อเหตุก็ยังอยู่ในซังเตรับกรรมแห่งการบันดาลโทสะจนถึงทุกวันนี้ เรื่องมันเกิดขึ้นเมื่อวันหนึ่ง พี่นวลหญิงสาววัย30 เศษ อุ้มท้อง8 เดือน เกิดตายลงในบ้านของตน จากที่ฟังเขาพูดกัน ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้าย ทรัพย์สินมีค่ามากมายไม่มีการรื้อขน ซ้ำเจ้าตัวยังไม่เคยมีอาการเจ็บปวดใดๆ ที่จะเป็นสาเหตุแห่งการสิ้นลมนั้นอีกด้วย คนพบศพคือพี่เก่ง สามีของพี่นวล หลังจากขอลางานรปภ.ในตัวจังหวัด ซึ่งไม่ได้ห่างจากบ้านมากนัก ก็รีบบึ่งรถกลับบ้านในตอนกลางดึกโดยว่ารู้สึกใจคอไม่ดีมาตลอดคืน มันห่วงหาคิดถึงเมียรักอย่างบอกไม่ถูก จอดรถหน้าบ้านได้ ยังไม่ทันได้ดับเครื่องดีด้วยซ้ำก็ต้องสะดุ้งว่า เพราะแลเห็นเงาตะคุ่มของใครคนหนึ่งกระโดดลงจากชั้นสองของตัวบ้านแล้ววิ่งหายไปในความมืดของท้องไร่ท้องนา เงาร่างนั้นมีอัตลักษณ์ที่สามารถจำได้ในทันที เพียงแต่พี่เก่งยังไม่ใส่ใจเรื่องนั้น ใช้เท้าตบขาตั้งลงได้ก็จำพรวดขึ้นกระไดตบประตูเรียกพี่นวลและคนในบ้านดังลั่นยิ่งไร้เสียงตอบหรือสับสำเนียงที่บ่งบอกว่าเมียรักรู้ตัวลุกมาเปิดประตูยิ่งร้อนใจ ทั้งร้องเรียกทั้งถีบกระแทกประตูที่ลั่นดันในจนพังโครมพุ่งตัวไปยังห้องนอนก็พบกับภาพที่บีบหัวใจจนแทบค้าง พี่นวลนอนเหยียดยาวตาเหลือกอยู่บนเตียงนอนจมกองเลือดที่ทะลักออกมาจากของสงวนจนชุ่มผ้าถุงส่งกลิ่นคาวคุ้งไปหมด เสียงร้องเอะอะร่ำไห้ของพี่เก่งปลุกคนในบ้านที่ขนาดพังประตูโครมยังไม่รู้สึกรู้สาให้ตื่นขึ้น และเมื่อทุกคนตามเข้ามาในห้องภาพที่เห็นนั้นก็เพิ่มเสียงร่ำไห้ขึ้นอีกเป็นหลายเท่าตัว ไอ้เหินมันทำเมียกู พี่เก่งกัดกรามกรอดพูดพร่ำทั้งน้ำตาคนในบ้านรวมถึงคนบ้านใกล้เรือนเคียงที่เข้ามาดูว่าเกิดอะไรขึ้นต่างก็ปรามว่าจะไปโทษคนอื่นสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้เพราะไม่มีหลักฐานซ้ำคนที่พี่เก่งบ้อยความผิดข้อหาฆาตกรรมให้ในครั้งนี้ยังเป็นผู้พิการป่วยติดเตียงอีกด้วย ต้องมันนั่นละไม่ใช่ใครที่ไหน พี่เก่งยังยืนยันคำเดิม มันจะเป็นไปได้ยังไงล่ะเฮ้อไอ้เก่ง ลุงมีเพื่อนบ้านแหยง ก็ไอ้เหิมที่มึงกล่าวหามันนะแค่จะลุกเยี่ยวยังทำไม่ได้แล้วมันจะมาทำให้อีนวลมันตายได้ยังไง ไอ้เหินหรือที่ชาวบ้านทั่วไปเรียกว่าไอ้เหิน จนติดปากอันมาจากเจ้าตัวบอกให้เรียกแบบนั้น เป็นชายพิการแขนขาลีบเล็กร่างกายผายผอมนอนติดเตียง เมื่อก่อนเห็นบอกว่าไอ้เหินนั้นเป็นพวกชอบเล่นของขลังที่ไหนมีข่าวลือว่าอาจารย์ดีไอ้เหินเป็นต้องเข้าไปกราบตัวเป็นลูกศิษย์อยู่ไม่ขาดได้ของมาทั้งวิชาและเลขยันต์ที่จานหมึกลงบนเนื้อหนังก็เกิดเก่งกล้าท้าตีท้าฟันกับคนอื่นเขาไปทั่ว จึงได้เห็นว่าตนเองหนังดีมีดพระหน้าปืนไม่ได้กินยิ่งฮึกเหิม วางตัวเป็นนักเลงใหญ่ให้ทุกคนเรียกขานอย่างเกรงใจว่าไอ้เหินทำเบ่งทำอวดว่ากูแน่กลางไปทั่ว สุดท้ายขี่มอเตอร์ไซค์มงเสาไฟฟ้าหัวแบกกะโหลกเปิดแต่ไม่ตายสางว่าตายมันเนาะกลายเป็นคนพิการต้องให้พ่อแม่ป้อนข้าวป้อนน้ำเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวเยี่ยงทุกวันนี้ ไม่ใช่มันแล้วจะเป็นใครก็ฉันเห็นกับตาว่ามันกระโดดลงจากเรือนก่อนที่ฉันจะพังประตูมาเจอศพอีนวลมัน พี่เก่งหันไปตะเบงเสียงใส่ลุงมีจนแกถลึงตาทำหน้าดุ นั่นล่ะพี่เก่งถึงได้หยุดฟูมไฟ ทนเก็บความคับแค้นเอาไว้จนไฟโทสะสุมอกยิ่งตอนที่ยกร่างพี่นวลขึ้นจะเปลี่ยนเสื้อผ้าชำระร่างกายสิ่งที่อเนจอนาถก็เกิดขึ้นอีก มีเสียงแพรดเหมือนผายลมดังออกมาจากร่างของพี่นวลน้ำเลือดทะลักไหลออกมาพร้อมกับเศษชิ้นเนื้อกองใหญ่และไม่ต้องสงสัยเลยว่านั่นเป็นซากของเด็กในท้องเพราะอวัยวะบางส่วนที่อยู่ในสภาพสมบูรณ์ไหลหลุดออกมาด้วย เช่นมือเท้าและอีกหลายอย่างเห็นแบบนั้นทั้งพ่อแม่และพี่เก่งยิ่งปล่อยโฮหนักเข้าไปอีก ไอ้เหินมึง พี่เก่งสะบัดลั่นพุ่งตัวไปคว้าปืนพกจากตู้เสื้อผ้าเสร็จแล้วก็ก้าวฉับๆลงกระไดควบมอเตอร์ไซค์หายไปกับความมืดไปทางนั้นคงไม่ต้องถามไถ่บ้านไอ้เหินแน่นอน จากปากคำของพ่อแม่ไอ้เหิน กลางดึกคืนนั้นมีเสียงรถมอเตอร์ไซค์มาจอดที่หน้าบ้านแบบไม่ดับเครื่อง ครู่เดียวก็มีคนตบประตูตะโกนเรียกชื่อไอ้เหินดังลั่นพ่อของไอ้เหินส่องดูก็เห็นว่าเป็นพี่เก่งซึ่งรู้จักกันมีเรื่องเดือดร้อนอะไรจึงเปิดประตูให้เพียงแค่หมุนลูกบิดเท่านั้นก็ต้องมีอันหงายเพราะประตูถูกถีบอย่างแรงพุ่งกระแทกเข้าหน้าจนมึนจากนั้นพี่เก่งบุกเข้าไปในบ้านเดินหรี่เข้าไปหาไอ้เหินที่นอนแสวอยู่บนฟูก ไอ้เหิน พี่เก่งตะเบงเรียกเสียงเฮียม เหือ ไอ้เหินขางรับเสียงเรียก เปรียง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  ต่อมาเสียงปืนก็แผ่สนั่นจนพ่อแม่ของไอ้เหินสะดุ้งตกใจกลัวหมอบคว่ำหัวลงจดผืน พี่เก่งลั่นไกใส่ไอ้เหินจนหมดโมและก้าวออกจากบ้านไปด้วยอาการใจเย็น ก่อนพ้นธรณีประตูยังหันมาตวาดใส่พ่อแม่ของไอ้เหินอีกว่า ลูกของพวกมึงมันจันไรสมควรแล้วที่ต้องโดนแบบนี้ พูดจบก็ออกจากบ้านบิดรถหายไปเลยหายเข้ากีบเมฆหายเขาหรืบดัก ไอ้เหินนอนจมกองเลือดหลับตาพริ้มสิ้นใจโดยไม่ทันร้องสักแอะกลางอกมีรูโหว่ขนาดใหญ่ตามจำนวนกระสุนแผลฉกรรจ์จนรอยสักเสือเพ่นซีดจางหัวขาดพ่อแม่เห็นดังนั้นก็หวีดร้องโวยวายขอให้คนช่วยแต่ก็สายไปเสียแล้ว ถูกจ่อยิงระยะเผาขนจนหมดโมมีหรือจะรอดตำนานนักเลงใหญ่ที่นอนรอความตายมานานสุดท้ายก็ตายลงจริงๆ พี่เก่งคนก่อเหตุนั้นไม่ได้หนีไปไหนขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านกอดร่างไร้วิญญาณของเมียรักรำไห้ว่าแก้แค้นให้เธอกับลูกแล้วไม่ต้องเป็นห่วงแล้ว คนที่ได้ยินก็ใจเสียว่าพี่เก่งไปทำอะไรมาแต่ก็ยังนึกเข้าข้างพี่เก่งว่าคงไม่ใช้อารมณ์ชั่ววูบฆ่าคนตายดอกกำมัง ครู่เดียวเท่านั้นคนแถวบ้านของอ้ายเหินขี่รถมาหาถามว่าพี่เก่งฆ่าคนตายได้กลับมาที่บ้านไหมเท่านั้นเองแม่พี่เก่งหวีดร้องปล่อยโฮล้มฟุบลงกับพื้น ที่สุดพี่เก่งก็เข้าตารางชดใช้กรรมไปตามระเบียบเขาไม่ปฏิเสธข้อกล่าวหาเลยสักคำช้ำยังพูดในชั้นศาลด้วยเสียงกร้าวแววตาเหี้ยม หากย้อนเวลาได้กูก็จะทำแบบนี้อีก ศาลที่เคารพจึงพิจารณาว่าผู้กระทำผิดไม่มีใจคิดสำนึกจึงจับยัดเข้าสังเตข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาจำคุกหลายปีไม่มีลดโทษ เรื่องนี้คนที่ทุกข์ทรมานที่สุดก็คงไม่พ้นพ่อแม่ของทุกฝ่ายนั่นเอง นั่นเป็นเพียงเหตุการณ์ระทึกไม่ใช่สยองขวัญ ร่างไร้วิญญาณของอ้ายเหินถูกฝังระหว่างต้นตะแบกคู่ในป่าช้าเป็นรายแรกในรอบหลายสิบปีตามคำสั่งเสียของผู้ตายว่า หากสิ้นใจวันไหนขออย่าได้เผาเขาไม่ชอบเขาร้อนให้ทำพิธีฝังเท่านั้นซ้ำยังชี้จุดเอาไว้ด้วย พ่อแม่ก็ตามใจเป็นครั้งสุดท้ายโดยไม่รู้เลยว่านั่นคือบ่อเกิดแห่งความหายนะที่กำลังเกิดขึ้น หลังจากนั้นไม่กี่คืนมีเสียงหวีดร้องดังมาจากบ้านยายชมเจ้าตัวร้องขอความช่วยเหลือสลับกับบอกว่าอย่านะอย่าทำกลัวแล้วลูกหลานยังไม่ทันได้เข้าไปดูเสียงก็ขาดหายไป มีเสียงคนโดดลงจากเรือนพร้อมๆกับที่ลูกหลานเปิดประตูแล้วก็พบว่ายายชมตายเสียแล้วในสภาพเดียวกันกับพี่นวลคือนอนจมกองเลือดที่ทะลักออกจากของสงวน ต่อมาก็เป็นป้าแชมแม่ไม้ขายเครื่องแกง มีคนพบศพของแกนอนหมกอยู่ที่ป่าข้างทางก่อนถึงตลาดเพียงไม่กี่สิบเมตร สภาพศพก่อนกู้ภัยจะมาพีคคือไร้รอยบาดแผล ต่อมาเมื่อยกร่างจะวางลงผ้าดิบนั่นแหละเสียงแพรดดังลั่นทั้งเลือดทั้งเศษเครื่องในไส้หมามทะลักออกมาจากตรงนั้นส่งกลิ่นคาวคุ้งหลายคนที่มุงดูอยู่รับไม่ได้ถึงกับต้องโก่งคออ้วก แล้วรายที่ถูกกล่าวถึงมากที่สุดคือพี่น้องฝาแฝดมิ้นกับไมค์ เรื่องร้ายเกิดขึ้นกับสองสาวน้อยในกลางดึกคืนหนึ่งคนน้องชื่อมิ้นรอดมาได้เพราะหวีดร้องสุดเสียงในตอนที่ไมค์ถูกสังหาร เธอเล่าว่า คนที่บุกเข้ามาในห้องของเธอทั้งคู่ในยามดึกใช้มือข้างหนึ่งบีบคอไมค์และกดไว้กับเตียงเจ้าตัวก็ดิ้นขลุกขลักต่อสู้จนสุดฤทธิ์แต่ไม่อาจทานแรงได้ มันใช้มืออีกข้างกระชากกางเกงของสาวน้อยให้ร่นไปอยู่ที่หัวเขา่าจากนั้นก็กระซวกมือเข้าไปยังของลับสุดแรงสาวน้อยได้แต่ร้องตาเหลือกและน้ำตาไหลพรากคงเพราะเจ็บปวดแสนสาหัส มันกระทุ้งให้เข้าไปลึกขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆมิ้นที่เห็นเหตุการณ์ตั้งแต่ต้นไม่ได้ร้องเพราะตกใจเมื่อเห็นว่าท้องน้อยของพี่สาวนูนเป็นระยะเหมือนว่ามือของไอ้คนใจร้ายควานหาอะไรสักอย่างแล้วก็ชากออกมาสุดแรงนั่นล่ะเธอจึงได้สติหวีดร้องลั่น มันหันควับมาเหมือนจะพุ่งเข้าหาแต่พอได้ยินเสียงพ่อแม่ที่เอะอะตรงมายังห้องนอนจึงกระโดดหนีไปไม้ร่างกระตุกอยู่ครู่เดียวก็ขาดใจตายอนาถอยู่ตรงนั้น หนูเห็นหน้าคนร้ายไหมลูก ตำรวจหญิงคนหนึ่งรับหน้าที่สอบปากคำสาวน้อยถามขึ้นพยายามทำเสียงให้เป็นมิตรเพื่อไม่ให้สาวน้อยที่หวาดกลัวอยู่แล้วเกิดเตลิดจนเล่าอะไรไม่ได้ มิ้นพยักหน้าตอบรับทั้งน้ำตา เห็นค่ะ แล้วรู้จักเขาไหมคนร้ายน่ะ ตำรวจถามอีก รู้จักค่ะ สาวน้อยร่ำไห้ออกมาสะอื้นตัวโยนบอกทั้งน้ำตาว่า คนร้ายที่เห็นนั้นไม่ใช่ใครที่ไหนมันคืออ้ายเหินชายพิการที่เพิ่งตายไปยังไม่พ้นเดือนด้วยซ้ำ ความนั้นรู้ถึงหูผู้ใหญ่บ้าน แรกทีเดียวเขาก็ค้านว่าจะเป็นไปได้อย่างไรอ้ายเหินมันตายไปแล้วจะลุกมาทำร้ายคนอื่นให้ดาวดินถือเป็นเรื่องเพ้อเจ้อ การกล่าวเช่นนี้ของมินกำลังเป็นการหมิ่นผู้ตายซึ่งสาเหตุที่มันต้องสิ้นใจก็เพราะถูกกล่าวหาและฆ่าทิ้งอีกเช่นกัน แต่สาวน้อยก็ยังคงยืนยันคำเดิมว่าที่เห็นนั้นเป็นอ้ายเหินจริงๆซ้ำยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมร่างกายกำยำทำหน้าเหี้ยมหาใช่ว่าไอ้เหิมที่มีสภาพผอมแห้งหนังหุ้มกระดูกไม่ แต่มันก็อาจจะเป็นอย่างที่หนูมิ้นบอกก็ได้นะผู้ใหญ่ มึงพูดอะไรวะไอ้แสนประสาทกลับไปแล้วหรือไง ผู้ใหญ่บ้านไม่ได้ยินลูกน้องคนสนิทว่าแบบนั้นก็ด่ากลับชุดใหญ่แต่ก็ต้องนิ่งงันไปเพราะนายแสนบอกว่าเคยพบไอ้เหินวิ่งตัดหน้าหลังจากเจ้าตัวตายไปแล้ว3 วันซ้ำยังมีสภาพไม่ต่างจากที่สาวน้อยมิ้นบอกอีกด้วย เฮ้ย มึงเมานะสิถึงได้เห็นอะไรเป็นตุเป็นตะ ไม่นะผู้ใหญ่วันนั้นฉันไม่ได้เมาไม่ได้แต่ต้องเหล้าเลยด้วยซ้ำ นายแสนแย้งทันควันสีหน้าจริงจัง ชาวบ้านที่ชุมนุมกันที่นั่นเริ่มไขว้เขวใจหนึ่งก็ขานว่าคนตายไปแล้วจะลุกขึ้นมาฆ่าคนอื่นได้อย่างไรแต่อีกใจก็หวนคิดไปถึงอดีตก่อนตายของไอ้เหินเขารู้กันทั่วบ้านทั่วเมืองว่ามันเป็นคนบ้าวิชาอาคมซ้ำยังเคยสำแดงเดชให้ประจักษ์มาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนอีกด้วย ต่างว่าเรื่องที่สาวมิ้นบอกเป็นจริงเล่าจะทำอย่างไรต่างว่าไอ้เหินเป็นปอบขึ้นมาแล้วเที่ยวเข็นฆ่าชาวบ้านเพื่อสนองความหิวของตนเล่าสักวันหนึ่งพวกตนอาจต้องกลายเป็นเหยื่อของมันใช่หรือไม่ พูดคุยปรึกษากันแล้วจึงออกเสียงโหวตให้ผู้ใหญ่ขุดศพของไอ้เหินขึ้นมาดูอีกครั้งและถ้าไม่เกินกำลังก็จัดการเผาไปเสียเลยเพื่อความสบายใจ ตัวผู้ใหญ่ก็กลืนไม่เข้าคายไม่ออกโดยว่าการกระทำแบบนั้นมันเหมือนเป็นการย่ำยีน้ำใจครอบครัวผู้เสียชีวิต แต่หากไม่ยอมทำคะแนนเสียงของตนที่จะช่วยดันให้รั้งตำแหน่งผู้นำอีกสมัยคงหายไปเกือบครึ่ง ที่สุดจึงใช้อำนาจพ่อบ้านบอกกล่าวแก่ครอบครัวของไอ้เหินว่าต้องการขุดศพขึ้นมาเพื่อพิสูจน์ความจริง แรกทีเดียวพ่อแม่ของไอ้เหินไม่ยินยอมแต่ก็ต้องพ่ายให้กับเสียงข้างมาก และเมื่อขุดศพของไอ้เหินขึ้นมาทุกคนก็ต้องตกตะลึง เมื่อพบว่ามันยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์ทั้งที่ตายมาเกือบเดือนแล้วซ้ำยังไม่ใช่ศพเหี่ยวแห้งดังรูปร่างก่อนตาย มันกำยำล่ำสันเนื้อหนังมีเลือดฝาดดังคนปกติธรรมดาและตามเนื้อตัวยังเต็มไปด้วยอักขระเลขยันต์ที่พ่อแม่และสัปเหร่อจำได้ว่าเมื่อครั้งยัดร่างไอ้เหินลงมันไม่มี สรุปได้ว่าเรื่องที่สาวมิ้นพูดนั้นเข้าเขามติออกมาว่าต้องทำลายศพไอ้เหินเสียเพื่อความสบายใจของคนในหมู่บ้าน ตอนที่ไฟโหมร่างของไอ้เหินทุกคนต่างก็ขนลุกเพราะมีเสียงโวยวายดุจเสียงของปีศาจดังก้องเยือกเย็นลากยาวไปหลายนาทีซ้ำฟ้าฝนยังทำท่าจะโปรยไป อากาศอึดอัดท้องฟ้ามืดครึ้ม เมื่อร่างไหม้ไฟทุกอย่างก็กลับเป็นปกติดังเดิม ตอนนี้คำพูดของพี่เก่งที่หลายคนได้ยินเริ่มถูกเอากลับมาวิจารณ์อีกครั้ง น่าเศร้าที่เรื่องนี้ไม่สามารถยื่นใช้อุทธรณ์ต่อชั้นศาลได้พี่เก่งจึงต้องรับกรรมเรื่องฆ่าคนตายต่อไป เรื่องราวก็มีเท่านี้ครับ อ้ายเหิน ขอบพระคุณครับ
และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงไปเพียงเท่านี้ครับ หวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านจะชอบกันนะครับ ผิดเพี้ยนไปแต่อย่างใด แอดมินก็ขอกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย ร่วมสนุกได้โดยการคอมเมนต์ใต้คลิปเช่นเคย หวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านจะหลอนไปกับพวกเราในค่ำคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ